ต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับสหายหลายคนค่ะ ไปดูกับข้าว ให้ยาพา เรากินอยู่บ่ ฮะ โอ้ย เนาะ จักเว้าหยัง เสียเวลานี่ อย่ามาเสียเวลา ค่อยจะไปดูกับข้าวก่อน ว่า รถกับข้าวมาบ่ รถกับข้าว ดูกับข้าวก่อน มีอะไรกิน
แซ่บ ข้าวตำเพราะมีคือเฮาเลย ส้มบะเกนไม่ได้มาได้เพราะส้มผักเนาะ
ลูกค้าก็ยังมาเป็นไม่ขาดสาย
เออ ลูกค้า โอ้ ลูกค้านั่นต้องถ่ายเอาได้ ลูกค้านั่นมานะ
มาเจ๊ลูกค้า
เพลอนะประยุ ปลาบ่
นี่ปลา
บ่อันแดงๆ มา
ปลา ปลาสวาย
โอ้ พอดีใต้แวะเอาเมี่ยงหอยไข่เด้อ
เออ ตำบ่
บ่ซื้อเอา มีได้กิน
ส้มผัก
เออ
ฮะ
ที่เราซื้อแล้ว
บ่ซื้อแล้วบ่มีไผกิน ค่อยกินบ่ได้
โอ้ย ยังกินได้
พิษตาแหกเอาไป ไปหมอแล้ว พิษตาแหก
กินก็ไม่ดีบ่ ไปหาหมอก็ไม่ดี
บ่ พิษตาแหก
ถ้าไปหาหมอก็มัน
ไปเฮ็ดตาแหกให้ บ่มีหม่องอยู่ อยู่ก็อยู่ขี้ดินให้
ปลายอนมันจะคือเดียวกับปลาบึก
เด้ เอามายิ้มก่อนแม่
เอาไปแกงใส่
เอ้ย ดาราบ้านกกอก
บ่แม่นปลาสวายนะ
ดาราบ้านกกอก โพ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
โพ ดารา เฮ้ย ดาราน้อย
ยามพอมันโทรมานะ มันดึกฮอดโทรศัพท์ทิ่มพุ้นนะ
เอ้ย เพิ่นมันบ่อยากเว้า
มันรำคาญ
โอ้ รำคาญก็มี เพลอมันมีหยังแน่นำมื้อนี้ที่กันกินได้
เอาโลด
แม่กินอัน
โอ้ย
เอามาเจอเด้อ
เอาเพื่อตา
พริกได้บ่
ซื้อส้มมาบอกแต่
เอาพริกในถุงนี้
เออ โอ้ มันมีอย่างกินอันนี้นะ คือสิบ่ยากสักอันนะคันชุ
แก้แล้วบ่ ไปหม้อนะ
มื้ออื่นพู้นแล้ว ไปเฮ็ดเฮือนให้เขา
เป็นเผลอ
อ้าว เพิ่นอยู่ในขี้ดินอยากให้
อ๋อ
มันอยู่ในขี้ดินบุ
เออ อยากให้ นั่นล่ะเฮ็ดให้มันยามแล้วค่ะ
ห้า
เออ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
โอเคค่ะ ไม่มีอะไรเลย น้าต่ายเจ้าจะเมือทางพี่บ่
นี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาจะไปเอา เจ้าจะขึ้นเมือเดี๋ยวนี้อยู่บ่จ๊ะ
บ่ ค่อยจะเอาอัน เดี๋ยวค่อยเอาไปให้เจ้าก็ได้ ที่บ้านใช่ไหม เจ้าอยู่ที่บ้านพู้น โอเค
เอาไปให้ก็เจ๋งก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยจะไปกรีดยาง กลับมากรีดยาง
ให้มันแช่ไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าจะไปกรีดยางพู้น
ค่ะ
กินข้าวแล้ว กินข้าวก่อนบ่
ก็ยังไม่หิว ก็เลยจะไปก่อน
โอ้ โอเค
ได้หน่อไม้ตลอดเลย หน่อไม้ตู้เย็น พดซุ่มผักนี่บ่
แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
จะเอามะขามนี่ไปให้ยายพาก่อน นู่น แวะเอามะขามไปให้ยายพาก่อน ยายพามืดค่ำ สักใจยายพาอยู่พุ้นอยู่ มืดเถอะวะ นี่ มาทางนี้ มาทางบ้านยายนี่ บ้านนะนาแต อันนี้ขึ้นซอยบ้านน้าต่าย ซอยนี้มัน มืด เข้าบ้านยายมืดว่ะ โอ้ย โอ้ย มืด มาซอยนี้มืดค่ะ หมายายวิ่งมา โอ้ย ซอยนั้นมืดเด้อ นี่ มาแล้ว โอ้ย เมื่อยเด้ ย่างมาหั่นก็ได้ ดูใครเกลือหมา โอ้โหย โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะ